สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี พี่น้องสองฝั่งโขงที่ติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาเวลาห้าโมงเย็น ทักทายพี่น้องฝั่งไทยและกะพี่น้องทางฝั่งลาว รวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลกบ่ว่าสิเป็นทางยุโรปและก็ทางอเมริกานะครับ พี่น้องครับก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่อง YouTube นะครับแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้องสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ มื้อนี้ครับสิมาเว้าถึงรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาว ที่มีอำนาจสูงสุดนะครับในสปปลาวตั้งแต่อดีต แล้วก็ถึงปัจจุบันนี้นะครับ สี่สิบแปด ปีที่ผ่านมา คันเว้าถึงระบอบการปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์นะครับแน่นอนคนรุ่นใหม่ในสปปลาวนะครับนับมื้อ ตื่นตัวและก็ตาสว่างหลายขึ้น ตั้งแต่สังคมในประเทศลาวเปิดกว้าง โดยเฉพาะได้รับข่าวสารสื่อสังคมออนไลน์ ในประเทศไทย แล้วก็เข้าถึงโลกโซเชียลหลายขึ้นนะครับ คนรุ่นใหม่รู้สึกว่าตื่นโตหลายขึ้นนะครับพี่น้อง แต่ว่ารัฐบาลลาวก็ยังใส่ แผนเดิมๆนะครับพี่น้อง ก็คือตั้งกลุ่มที่ออกมาวิจารณ์หรือเห็นต่างจากรัฐบาล ในสปปลาวนะครับ มักจะตั้งกลุ่มคนกลุ่มนี้ว่าเป็นกลุ่มคนบ่ดี เป็นกลุ่มคนขายชาติ หรือว่าในภาษาลาวก็คือกลุ่มปฏิการที่หรือว่ากลุ่มที่ต่อต้านอำนาจระบอบคอมมิวนิสต์ในสปปลาว นะครับ เห็นไหมครับหลายปีที่ผ่านมาที่คนลาวถูกจับถูกอุ้มหายนะครับ หรือว่าถูกจับไปตักเตือนปรับทัศนคติอย่างเช่นทิดศรีหรือน้องมวยที่ติดคุกห้าปีที่ผ่านมาน้องมวยก็ยังบ่ทันได้รับอิสรภาพและก็คนอื่นๆอยู่ในสมาชิกกลุ่มฟรีลาวเนาะนั่นคือล้วนแต่เป็นคนลาวที่มีความคิดเห็นต่างจาก รัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวเลยกลายเป็นกลุ่มคนบ่ดีหรือว่ากลุ่มปฏิการ ต่อพรรคต่อรัฐ นะครับ มันนี่คือวิธีที่ใส่ร้ายคนที่เห็นต่างจากรัฐบาล นะครับพวกคอมมิวนิสต์เขาจะมีแผนนะครับ ถ้าผู้ใดต่อต้านรัฐบาลลาวหรือโจมตีระบอบการปกครองในลาวเนี่ยสมมุติว่าคนลาวถ่ายอยู่ในประเทศไทย อ่ารัฐบาลลาวเขาจะบอกว่า กลุ่มคนเหล่านี้เป็นกลุ่มที่ได้รับทุนสนับสนุนจาก อ่าสยามหรือจากคนไทยให้มาต่อต้านพวกคอมมิวนิสต์เขา นะครับ อันนี้คือเป็นการปลุกกระแสให้คนลาวอยู่ในประเทศลาวว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้คือได้รับเงิน อ่าสนับสนุนให้มาโจมตีนะครับ แล้วก็คนที่อาศัยอยู่ในยุโรปแล้วก็อเมริกาประเทศที่สามอ่านะครับ อยู่ในประเทศที่สาม ก็คือเป็นกลุ่มคนที่ อ่าลี้ภัยการเมืองแล้วก็อพยพตั้งแต่สมัยลาวปฏิวัติยึดอำนาจเนาะตั้งแต่ลาวเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับหนีหนีตายกันมานะครับ มาอยู่ในประเทศที่สามฝรั่งเศสอเมริกาเยอรมันหรือออสเตรเลียแคนาดาก็แล้วแต่นะครับคนกลุ่มนี้ที่วิจารณ์นี่รัฐบาลลาวก็สิตั้งคนกลุ่มนี้ว่าเป็นกลุ่มคนที่รับเงิน สนับสนุนรับเงินสนับสนุนจากประเทศชาติตะวันตก ให้มาต่อต้านเขานะครับอันนี้คือเป็นการ ล้างสมองหรือโฆษณาปลูกฝังให้คนอยู่ในประเทศลาวเป็นศัตรูกับอเมริกามองอเมริกาเป็นคนที่สนับสนุนนะครับแล้วก็มองคนไทยเป็นคนที่สนับสนุนคนลาวอยู่ในประเทศไทยที่วิจารณ์การเมืองในประเทศลาวนะครับ คือพวกคอมมิวนิสต์เนี่ยนะครับในความเป็นจริงอ่ะ เขาไม่รู้ นะครับในความเป็นจริงคนลาวในประเทศลาวเขาไม่รู้นะแต่คอมมิวนิสต์เขารู้ดีว่าประเทศเสรีในอเมริกาฝรั่งเศสเยอรมันแคนาดาออสเตรเลียแม้กระทั่งในประเทศไทยก็แล้วแต่นะครับ ประเทศกลุ่มเหล่านั้น นะครับในอเมริกาแคนาดาเนี่ยเขาให้สิทธิ คุณมีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์เขาเรียกว่า freedom of speech นะครับ เขาให้สิทธิเสรีภาพมีสิทธิวิจารณ์ ได้หมดเลยนะครับเขาไม่ได้จำกัดเหมือนคนในสปป.ลาวนะ นะครับ เขาเปิด freedom นะครับอันนี้ทุกคนต้องเข้าใจนะนะครับทีนี้คือเขาจะเหมารวมไงบางครั้งคนในประเทศลาวก็สับสนนะ การที่ถูกพวกคอมมิวนิสต์ลาวล้างสมองสับสน อ่าคิดว่ากลุ่มคนออกมาวิจารณ์นี่คือกลุ่มคนที่อ่าคิดไม่ดีต่อประเทศชาติ แต่ในความเป็นจริงนี่คือเขาต่อต้านระบอบคอมมิวนิสต์ เพราะเขาเห็นระบอบการปกครองที่มันล้มเหลวหลายสิบปีที่ผ่านมา อ่าชีวิตการเป็นอยู่มันกระทบต่อการดำรงชีวิตของคนลาวในประเทศลาวทุกวัน นะครับคำตอบหรือความยุ่งยากความลำบากมันก็เกิดขึ้นจริงในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นค่าแรงไม่ว่าจะเป็นค่าครองชีพนะครับการงานนะครับทุกอย่างมันกระทบต่อคนลาวโดยตรง มันก็เลยทำให้ คนในสปป.ลาวทุกวันนี้ยิ่งเข้าถึงข้อมูลข่าวสารมากขึ้น ก็ยิ่งทำให้เขาตาสว่างมากขึ้นนะครับ แต่รัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวก็ไม่ยอมนะเชื่อไหมไม่ยอมพยายามที่จะใช้อำนาจมืด มาจับกุมคุมขัง นะครับมาอุ้มหายนะครับอย่างเช่นที่ผ่านๆมานะครับ แล้วก็พยายามให้เจ้าหน้าที่นี่คือ มากดขี่นะครับหรือว่ามาข่มขู่คุกคามถึงบ้านถึงช่องแม้กระทั่งคนลาวในประเทศลาวเนี่ย คนที่แชร์คลิป หรือว่ากดแชร์ตาม Facebook ตาม YouTube อะไรต่างๆนะครับ ที่คนวิจารณ์รัฐหรือว่าเห็นต่างจากรัฐบาลคนไหนไปแชร์ก็ยังโดนตักเตือน นะครับอันนี้คือการคุกคามแบบสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนเลยนะ ในสปป.ลาว ผมเลยบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ใช่ว่ารัฐบาลนี้รัฐบาลเหมือนรัฐบาลลาวเขาตั้งงบประมาณสูงมากเลยนะ นะครับ เขาตั้งงบประมาณสูงมากนะครับในการที่จะกำจัดคนที่เห็นต่างจากรัฐบาล งบประมาณนี่ไม่ได้เอางบประมาณนี่เอาไปสร้างสาพัฒนาประเทศหรือว่าแก้ไขปัญหาปากท้องประชาชนนะเอางบประมาณภาษีของประชาชนหรือว่ารายได้ที่ได้มาจากไหนก็ไม่รู้แหละครับได้มาจากสามเหลี่ยมทองคำแหล่งค้ามนุษย์แหล่งแหล่งขายยาบ้ายาเสพติดในเขตเศรษฐกิจพิเศษทางภาคเหนือของลาวก็แล้วแต่นะฮะเอาเงินจำนวนที่ได้มาส่วนหนึ่งนี่เขาเอางบประมาณนี่มา ตั้งกลุ่มที่ออกมา ปราบปรามคนที่เห็นต่างจากรัฐบาลนะ นะครับ เพื่อให้เขาอยู่ในอำนาจได้มากที่สุดในสปป.ลาว อันนี้คือวิธีการรักษาอำนาจ อ่าดังนั้นคือมันไม่แปลกนะครับอย่างเช่นนะครับในสามเหลี่ยมทองคำอย่างที่ผมเคยพูดเมื่อเช้านะฮะ สามเหลี่ยมทองคำนี่คือมีข่าวตอนนี้ถูกปิด นะครับถูกปิดชั่วคราวไม่รู้ว่าปิดนานแค่ไหนนะครับยังไม่ชัดเจน แต่มันทนกระแส สังคมออนไลน์ไม่ไหวทั้งไทยทั้งลาวแล้วก็ทั้งต่างประเทศ นะครับในอเมริกาเขาตั้งแบ็คลิสต์นะครับ สามเหลี่ยมทองคำนี่เป็นเขต มั่วสุมแหล่งยาบ้ายาเสพติดนะครับรายใหญ่ของโลกด้วยซ้ำ นะครับหลายปีที่ผ่านมาทุกวันนี้การค้ามนุษย์ในสปป.ลาว หนักขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นพวกนายทุนจีนนะครับใช้เงินมาหลอกล่อหรือจ้างคนลาว อยู่ในประเทศลาวเนี่ย นะครับ จ้างมาคือคนลาวเนี่ยบางคนมาตั้งคำถามกับผมนะฮะโดยเฉพาะ เอฟ ซี พี่น้องในฝั่งไทยเรามักจะได้ยินนะครับว่าทำไมคนลาวผู้หญิงลาวสาวลาวชอบมีคู่ชีวิตอายุยังไม่บรรลุนิติภาวะอายุ สิบสี่ สิบห้า มีผัวแต่งงานนะครับ ในเรื่องแบบนี้นะครับมันมีอยู่สองอย่างนะอันนี้คือผมจะมาตอบคำถามเลยนะ นะครับ มันเขาเรียกว่ามันเป็นค่านิยมนะฮะมันเริ่มจะเป็นค่านิยมไปแล้วนะครับมันเป็นค่านิยมเพราะว่า คือถ้าพูดถึงเรื่องกฎหมายนะครับในประเทศลาวเนี่ยมันก็มันก็ไม่ได้ว่าไปบังคับ อ่าแบบจริงจังว่าคุณต้องอายุสิบแปดขึ้นคุณถึงจะแต่งงานคือกฎหมายมันมี แต่ในการละเมิดกฎหมายของ คือมันเป็นค่านิยมอะนึกออกไหมนะบางคนเห็นไหมครับเวลาเราดูยูทูบเบอร์ในสปป.ลาวบางคนอายุสิบสาม สิบสามปีแต่งงานแล้วสิบสี่ หนึ่งเราเข้าไม่ถึงการศึกษาลาวเข้าไม่ถึงการศึกษาสองสภาพเศรษฐกิจนะครับ แต่งงานเพื่ออะไรเพื่อความอยู่รอดนะครับเอาผัว เอาคู่ชีวิตมาเพื่อจะมาช่วยครอบครัวนะฮะอะไรประมาณนี้หรือสร้างอนาคตด้วยกันนะครับเพราะเข้าไม่ถึงการศึกษา นะครับในประเทศลาวระบบการศึกษามันก็ยังเทียบเท่ากับประเทศเพื่อนบ้านไม่ได้ถือว่ายังล้าหลังเพราะว่าระบอบคอมมิวนิสต์มันไม่ได้ส่งเสริมการศึกษาอยู่แล้วน้อยมากนะครับ มันไม่ได้สำคัญมากมายนะฮะครับเรื่องการพัฒนาประเทศมันต้องอยู่ที่คนรุ่นใหม่นะครับต้องเรียนรู้ศึกษาให้มากขึ้นนั่นคือโครงสร้างพื้นฐานที่จะก้าวเข้าสู่ประเทศพัฒนาที่เขาทำมาหลายๆประเทศก็เป็นแบบนั้นนะครับแต่ในประเทศลาวมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ข้อที่สองเนี่ยนะครับ คือเราใช้คำว่าค่านิยมเลยดีกว่านะฮะในสปป.ลาว อย่างเช่นถ้าเราเปรียบเทียบใส่ประเทศเสรีนะครับอย่างอเมริกาแคนาดาหรือประเทศแถวยุโรปเนี่ยนะครับ อายุยังไม่บรรลุนิติภาวะตามกฎหมายเนี่ยคือค่านิยมคืออะไรครับเขาไม่ได้ไปแซวนะสมมติว่าหนุ่มสาวนะครับ คือเขาจะรู้กฎหมายมันเข้มเข้มงวดนะครับมันเคร่งครัด สมมติว่าสาวๆอายุยังไม่พ้นยังไม่บรรลุนิติภาวะเนี่ย เขาจะไม่แซวเลยนะไม่แซวเหมือนเราไปแซวสาวๆคืออะไรคือเขาจะไม่พูดถึงเรื่องแบบนี้เลย นะครับเวลาเขาจะจีบเขาจะแซวหรือเขาจะเอามาเป็นคู่ชีวิตเนี่ยเขาจะรู้ว่ากฎหมายเนี่ยเขาไม่อนุญาตคุณจะมีความผิดสูงมาก นะครับเพราะฉะนั้นคือเวลาเราอยู่ในอเมริกาในแคนาดาในต่างประเทศนะครับ แถวยุโรปเนี่ยคือเราจะไม่ค่อยเห็นสังคมแบบนั้น ส่วนมากเขาจะนับถือเป็นหลานเป็นลูกเป็นน้องนุ่งอะไรมากกว่านะฮะแต่ในประเทศลาวนะครับสังเกตป่ะครับพ่อแม่พี่น้องเขาตั้งแต่สมัยเขายังน้อยมันเป็นค่านิยมเลย นะครับ เวลาลูกอายุสิบสอง สิบสามเห็นป่ะครับพ่อแม่สิมักบอกว่าโอ้ยลูกเป็นสาวเลยดิ อ่าอีกเดี๋ยวก็สิได้เขยแล้วอ่าสิบสาม สิบสี่แล้วเดี๋ยวก็มีครอบครัวเอาผัวได้แล้วสินะเขาเรียกว่ามันเป็นการส่งเสริมโดยคือไม่รู้ตัวนะครับมันเป็นค่านิยมเวลาเด็กนะครับผู้หญิงลาวอายุสิบสาม สิบสี่ใช่ไหมครับเวลามันฟังปุ๊บ แทนที่มันจะได้ยินว่าอายุสิบสาม สิบสี่ปีตั้งใจเรียนนะเออจบมหาลัยเดี๋ยวได้ได้มีการงานที่ดีมีความรู้เรียนสูงๆนะครับ ส่วนมากแถวบ้านนอกเราจะไม่ค่อยได้ยินแบบนั้นเห็นไหมตั้งแต่เด็ก มันเป็นค่านิยมที่ปลูกฝังหรือส่งเสริม อ่ากลายเป็นวัฒนธรรม ที่แซวกันเล่นนะครับตามหมู่บ้านเวลาหนุ่มเวลาผู้บ่าวหรือว่าหนุ่มๆก็เห็นผู้สาวอายุสิบสาม สิบสี่หน้าหักกะโอ้ยแซวกิ๊ดกัดกิ๊ดกัดนี่แหละครับคือกฎหมายมันไม่ได้มาบังคับ อ่าถ้าลองกฎหมายมันบังคับว่าอายุไม่ถึงสิบแปดปี ห้ามจดทะเบียนแต่งงาน นะครับอันนี้คือใช้ใช้กฎหมายบังคับเลย อันนี้มันไม่มีไปดำเนินคดีเลยบางคนเห็นไหมครับต่างจังหวัดในลาวเยอะแยะมากมาย สิบสอง สิบสามบางคนอายุ สิบหกปีมีลูกสี่คนแล้ว สิบหกปีมีลูกสี่คนนี่แหละครับกลายเป็นคำถามที่พี่น้องในฝั่งไทยมักจะตั้งคำถามว่าทำไมคนลาว อายุ สิบสอง สิบสาม สิบสี่มีผัวแล้วแต่งงานแล้วมีคู่ชีวิตแล้วนี่คือที่มาที่ไปนะครับก็เรียกว่ามันเป็นค่านิยม อ่ามันไม่มีทางเลือก สองนะครับกฎหมายมันไม่ได้บังคับอย่างจริงจัง นะครับยิ่งทุกวันนี้เศรษฐกิจแย่ นะครับ ยิ่งเข้าทางนักลงทุนนักธุรกิจจีนนะครับ ใช้เงินหยวนหว่านหลอกล่อเอาคนลาวไปค้ามนุษย์นะครับ สาวลาว ทุกวันนี้เห็นไหมครับ อายไปทั่วโลกเลย อันนี้มันมาจากการบริหารประเทศของรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาว ที่ล้มเหลวบ่มีน้ำยานะครับบ่ฮู้ขี้ม้าตาปลาแดกอีหยังอ่าบริหารประเทศหวงแหนแต่อำนาจหวงแต่อำนาจตัวเองหวงอำนาจอย่างเดียว ปากท้องประชาชนเป็นยังไงสังคมถูกประเทศเพื่อนบ้านหรือประเทศอื่นเขาประณามนะครับ เขาไม่ได้สนใจไง ขอให้อำนาจยังไม่เสื่อม นั่นคือจุดมุ่งหวังของเขานะครับ ในสปปลาว โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ ขอเสริมนะครับ ในคลิปนี้กดแชร์ได้นะฮะนะครับ พวกคอมมิวนิสต์ลาวที่เข้ามาฟัง หรือรัฐบาลลาว หรือเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ ที่เข้ามาฟังนะฮะคอมเมนต์ด่าผมได้เต็มที่เลยนะครับ ผมตรงไปตรงมาแล้วก็เปิดกว้างสิทธิเสรีภาพนะครับ เลิกดูถูกความคิดเห็นของคนลาวรุ่นใหม่นะครับ เวลาเขาออกมาวิจารณ์มาออกมาด่า อย่าไปสร้างกระแสว่าเขารับเงินจากประเทศนู้นมาด่าจากประเทศนี้มาด่านะนั่นเขาเรียกว่าดูถูกความคิดเห็นประชาชนคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ในสปปลาวเขาคิดเองได้ เขาเข้าถึงสื่อสังคมออนไลน์ เขาไม่ได้โง่เหมือนผู้นำหลายคนที่ผ่านมาในสปปลาวนะ เขาฉลาดนะครับ โอเคครับ สบายดีพี่น้องครับ สวัสดีครับ